ครับสวัสดีผู้ติดตามทั้ง ห้าร้อยหกสิบสอง คนและผู้ที่หลงเข้ามาดูด้วยนะจ๊ะ เจอกันอีกแล้วกับรีวิว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิวปัตเตอร์เลียนนะครับของ Xiaomi นะครับ enchen อ่านแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผม นี่ก็จะเป็นกล่องมันนะครับ อันนี้เป็นกล่องด้านนอกจะเป็นกระดาษแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีกล่องด้านใน กล่องด้านในจะเป็นกระดาษมันนะครับ นี่นะ เปิดออกมาก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่เลยนะครับ นี่นะฮะ กับสายชาร์จ แล้วก็ขวดน้ำมันนะครับสำหรับหยอดก่อนใช้นะครับ มาหนึ่งขวดเล็กๆ ก็สวยดีนะสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละ ราคาก็ไม่ได้แรงของแถมก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกคู่มือคู่มือที่เรา ไม่ค่อยจะอ่านกันเท่าไหร่ มาด้วยโอเค มาดูลักษณะโดยรวมคร่าวๆนะครับผม ตัวเครื่องมันจะประกอบด้วยส่วนหลักๆสองส่วนนะครับ คือหนึ่งคือตัวรองหวีนะครับผม ซึ่งมันสามารถถอดออกมาได้นะครับ ก็เป็นพลาสติกเนาะสำหรับตัวรองหวีไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แล้วก็จะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวของแบตเตอรี่ก็จะเป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับ ด้านหลังก็จะมีรูชาร์จสำหรับ ยู เอส บี Type C นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นปุ่มนะครับ ควบคุมตรงนี้สำหรับเปิดปิด นี้ก็จะเป็นใบมีด ด้านหลังจะเป็นใบมีดเหล็กนะครับ ธรรมดา คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้จะเป็นไฟนะครับ บอกสถานะเวลาเราชาร์จนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง เสียบชาร์จให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเวลาชาร์จไฟมันจะขึ้นประมาณไหน นี่นะครับ เวลาเสียบชาร์จ ไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้ามันเต็มเนี่ยมันก็จะ เต็มทั้งสองดวงนะครับ เป็นไฟสีขาวแบบนี้ทั้งสองดวง อันนี้มันเหลือแค่ขีดเดียวเพราะผมใช้ไปละหนึ่งรอบนะครับผม มันก็เลยเหลือแค่ขีดเดียวเท่านั้น ถือว่าใช้ดีนะครับ ก็เข้าดีไม่ได้ว่าไม่คมอะไรนะ แต่ว่าอาจจะต้องย้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าใบมีดมันค่อนข้างเล็กนะครับผม แล้วก็มอเตอร์มันไม่ได้แรงอะไรมากขนาดนั้นเนาะ ก็เลยอาจจะต้องมีการย้ำมีการอะไรนิดนึงเวลาเราใช้งานนะนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลักษณะโดยรวมของ Xiaomi enchen นะจ๊ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสองสีนะครับ คือสีดำกับสีขาวนะครับผม ก็จะเป็นสีพื้นๆนะครับ ตามสไตล์ Xiaomi เขาจะเน้นสีพื้นเป็นหลักเนาะ ราคานะครับจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ค่าส่ง ไม่มีนะ อันนี้อยู่ที่เงื่อนไขร้านอีกทีนะครับสำหรับค่าส่ง สเปคผมขอข้ามแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไร มันก็เป็นแบตเตอรี่เฉยๆนะครับ ไปเรื่องของการใช้งานเลยแล้วกันเนาะ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มเดียว มันก็จะทำงาน กดปุ่มเดียวคือใช้ได้เลยตลอดนะครับ ระยะเวลาของการใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการตัดผมหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่คล่องๆแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวนี้คือฟังก์ชันการปรับหวีนะครับ หวีรองตัดเนาะ มันก็จะปรับได้ตั้งแต่ เบอร์สามนะครับ ถึงเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งมันจะ ไล่ขึ้นมาทีละสามนะครับ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ดนะครับ มันก็จะเรียงตามนี้เนาะ สามารถปรับแล้วก็ อันนี้ถอดออกได้นะสำหรับหวีรองตัดก่อนนี้ก็จะตัดโกนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใบด้านบนจะเป็นเซรามิกนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเหล็กธรรมดาเนาะ เหมือนกับแบตเตอเลี่ยนทั่วไปนะครับ การใช้งานคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนประกันตัวนี้ก็จะไม่มีประกันนะครับ ประกันนี่ก็แล้วแต่ร้านเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองดูก่อนละกันก่อนสั่งนะครับ ว่าร้านไหนเขาประกันยังไงบ้างเนาะ ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อหนึ่งคือออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็เบาดีนะครับ ไม่ได้หนักอะไร ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงนะครับเพราะราคาอยู่แค่ สามร้อยห้าสิบ เอง ถูกกว่าแบตเตอรี่ไร้สายที่มีอยู่ในท้องตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะ ตัวนี้ค่อนข้างถูกเลยทีเดียว แล้วก็แบตก็ใช้ได้ นานนะครับ นานนี่ไม่ได้หมายความว่ามันใช้ได้แบบเป็นวันนะ ก็เพียงพอสำหรับการตัด ในหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควร อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือไอตัวรองหวีเนี่ยครับผมมันสามารถปรับได้นะครับ เลยไม่ต้องเสียเวลาในการซื้อเพิ่มหรือว่าสลับนะครับ ก็เลยจะประหยัดเวลาในการตัดขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่ตัดเป็นแล้วนะ ส่วนข้อพิจารณานะจ๊ะมีนิดหน่อยนะครับ คือหนึ่งไม่มีประกันเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าซื้อมามันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้ามีปัญหาก็สามารถส่งคืนได้ภายในเจ็ดวันเช่นเคย ข้อก็คือ ผมว่ามันน่าจะตัดได้มากครั้งกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าการตัดได้ครั้งเดียวนะครับ ตอนการชาร์จหนึ่งทีเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะเอาไปใช้ในร้านเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เหมาะกับการเอาเก็บไว้ใช้ที่บ้าน หรือว่าคนที่ตัดผมเองอยู่แล้วมากกว่าเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อพิจารณาและก็ข้อดีนะจ๊ะ ส่วนสรุปนะครับผมเป็นแบตเตอเลี่ยนนะครับ ราคาถูก แต่ความจริงเขาก็ไม่ได้เรียกแบตเตอเลี่ยนหรอกนะครับ เขาเรียก hair clipper นะครับ อันนี้ข้อมูลอ้างอิงจากพี่จอร์จรับทราบนะครับผม ผมเพิ่งไปดูไอ้โควิดไดอารี่ของแกมานะครับ ก็เลย เพิ่งรู้ว่าเขาเรียกว่า hair clipper นะครับ ซึ่งไอ้แบตเตอเลี่ยนเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยมันเป็นชื่อของทรงผมนะครับผม ก็ให้เครดิตแกไว้แล้วกันสำหรับพี่จอร์จรับทราบนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะครับ เหมาะกับคนที่ใช้ในบ้านมากกว่านะครับ ไม่เหมาะกับร้านนะครับผม เพราะว่า การชาร์จต่อหนึ่งครั้งเนี่ยมันเพียงพอกับการตัดเพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับผมถ้านานกว่านั้นก็น่าจะไม่เหมาะนะครับก็ใช้เป็นตัวสายแทนดีกว่าสำหรับร้านตัดผมทั่วไปเนาะราคาก็ค่อนข้างดีนะครับเป็นมิตรไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วก็สามารถปรับไปพวกหวีได้ด้วยตัวใบมีดเนี่ยมันก็น่าจะทนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับน่าจะเป็นใบมีดเซรามิกนะ ผมเดาว่าเซรามิกนะมันไม่น่าจะใช้พลาสติกทำนะครับสำหรับใบมีดด้านบนตัวนี้นะถ้าใช้พลาสติกมันก็ไม่น่าจะตัดผมเข้านะครับซึ่งมันจะทนกว่าใบมีดที่เป็นเหล็กทั่วไปไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าหนึ่งหรือเปล่านะอันนี้ใครมีข้อมูลก็บอกได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้เปิดร้านตัดผมซื้อมาใช้เองเฉยๆในช่วงที่ร้านมันปิดอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้เองสะดวกดีนะครับแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้บอกเมื่อกี้ก็คือมันเป็นรูชาร์จของ Type C นะครับก็จะเหมาะมากสำหรับอุปกรณ์ยุคใหม่ที่ต้องการชาร์จไวอ่ะมันก็จะรองรับ Type C เกือบทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะมันจะสูญเสียความ balance นิดนึงสำหรับคนที่เคยใช้ตัวที่มีสายมานะครับมันจะหนักกว่านี้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วมันจะรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเบาไปนิดนึงเท่านั้นเองโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าราคาคุณภาพที่ได้มันค่อนข้างโอเคในระดับที่รับได้นะครับไม่ได้ดูกองแกงสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็เหมาะกับคนที่เอาไว้ใช้ที่บ้านมากกว่านะครับถ้าเกิดเอาจะซื้อไปใช้ในร้านเนี่ยผมว่าไม่แนะนำนะให้ซื้อตัวเป็นแบบสายดีๆไปเลยดีกว่าอันนี้มันก็เหมาะกับคนที่ตัดผมเองในบ้านนะครับก็โอเคนะครับถือว่า แจ่มเลยสำหรับ ซื้อไปใช้ในช่วงแบบ ร้านตัดผมปิดอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับของตัว Xiaomi เนาะ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ติดตามทั้ง ห้าร้อยหกสิบสอง คนและผู้ที่หลงเข้ามาดูด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อแบตเตอรี่เอาไว้ใช้นะครับ หรือว่าเอาไว้เวลาฉุกเฉิน ร้านตัดผมปิดอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าช่วงเคอร์ฟงเคอร์ฟิวไปไหนไม่ได้นะครับก็ ซื้อติดบ้านไว้ก็ดีนะ เพราะว่ายังไงมันก็ ดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโควิดมารอบสองเนี่ยเราก็อาจจะปิดเมืองกันอีกนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมารอบสองหรือเปล่านะก็มีติดบ้านไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย เจ๊
Am I flying, Jack? Yes, roll.